อ้าว มันผ่านสงกรานต์ไปแล้ว ต่อจากนี้ไปก็เป็น เข้าสู่ช่วง การทำงานทำการกัน ทุกคนมีหน้าที่การงานอะไรก็ให้พากันตั้งใจ ทำหน้าที่การงานของตนเองให้ดี รู้จักขวนขวายแสวงหาสร้างความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของตนเองขึ้นมาให้ได้ ไอ้ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของพวกเราจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะพวกเราให้ความสนใจใส่ใจ แล้วมีความขยันหมั่นเพียร มีความอดทน ต่อความยากความลำบากต่อความเหน็ดเหนื่อย แล้วก็รู้จักเก็บหอมออมริบมีความประหยัด ในการเก็บหอมออมริบสร้างฐานะให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคงขึ้นมาให้ได้ เพราะชีวิตของพวกเรานั่น ถึงคราวเวลาจำเป็นจะต้อง ใช้จ่ายทรัพย์ที่เราสะสมไว้ มันก็มีโอกาสที่มีความจำเป็นจะเกิดขึ้นมาในชีวิตของเรา เช่นว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ที่ก็ต้อง ใช้เงินใช้ทองที่เราเก็บสะสมมาไว้นั่นเป็นสำคัญ หรือเวลาเราเปลี่ยนงานตกงาน อย่างเช่นในช่วงโควิดเห็นไหมล่ะ ช่วงโควิดไอ้พวกที่ประมาทนอนใจในการเก็บสะสมไว้ ว่าหามาได้เท่าไหร่ก็ใช้ไปเท่านั้นเนี่ย ไม่สนใจในการเก็บสะสมเก็บหอมออมริบไว้ ว่าแต่ตัวเองมีงานมีการมีรายได้มาเรื่อยๆจะใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดถึงอนาคตเพราะอนาคตมันเราก็มีงาน แต่พอโควิดมันมาเท่านั้นแหละ ไม่มีงานทำไม่มีเงินเก็บแล้วเป็นยังไง จะไปคอยแต่ไอ้ตู้ปันสุขมาใครมันจะมาปันให้เราได้ทุกวันทุกวัน เขาก็มีลูกมีหลานมีลูกมีเมียที่จะต้องเลี้ยงเขามาปันให้เราก็ได้เป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้นเอง แล้วตอนนี้เนี่ยนะ อดอยากปากหมองกันเป็นแถวแถวแถวกัน เนี่ยมันน่าจะคิด ได้เตือนตัวเราเองได้ว่าชีวิตของพวกเราไม่ได้ราบรื่นตลอดไป ในขณะนี้เรามีงานมีการทำมีรายได้มาสม่ำเสมอ แต่มันก็อาจจะไม่เป็นอย่างนี้ไปก็ได้ตลอดไป มันอาจจะสะดุด แข้งสะดุดขาล้มลงกลางทาง แต่ถ้าเราไม่ประมาทสักบัดนี้ขณะนี้ เราสามารถทำงานทำการได้เราก็เก็บหอมออมริบไว้ ให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคงให้เป็นกอบเป็นกำ ถึงเวลาอาจจะสะดุดแข้งสะดุดขาล้ม มีความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายทรัพย์ เราก็มีทรัพย์ที่จะใช้จ่ายได้ เพราะในเบื้องต้นในชีวิตของพวกเรานั่นนะ การประกอบกิจการงานอาชีพการขวนขวายแสวงหาทรัพย์รู้จักเก็บสะสมทรัพย์ รู้จักใช้จ่ายให้พอประมาณ ในการรับของพวกเราอย่าไปใช้เกินเนื้อเกินตัว มันเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยมันมีแต่ความทุกข์ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงกล่าวไว้ว่าความจนเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เพราะนั้นเอา สงกรานต์ก็ผ่านไปแล้วเราก็สนุกสนานกันเพลิดเพลิน ไปบางท่านบางคนก็เกินขอบเกินเขตบางคนก็อยู่ในขอบในเขต แต่มันพักออกผ่านไปแล้วก็เป็นคติเตือนเราได้ ต่อไปถ้ามีอีก เราก็จะระมัดระวังแก้ไขปรับปรุง อะไรที่มันเกินขอบเกินเขตต่อไปถ้ามีอีกเราก็จะพยายามไม่เกินขอบไม่เกินเขตให้มันอยู่ในขอบในเขต ตอนนี้สิ่งเหล่านั้นมันก็ผ่านไปแล้ว ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ช่วง ที่เราจะต้องทำ หน้าที่การงานทำงานอาชีพของเราต่างๆใครมีอาชีพอะไรใครมามีหน้าที่การงานอย่างไรก็พากันตั้งอกตั้งใจ ทำหน้าที่การงานของตนเองให้ดีเป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคงมีความเจริญก้าวหน้ามั่นคง แล้วก็เก็บของออมริบ ให้ สะสมให้เป็นกอบเป็นกำ เราก็อยู่ได้อย่างสบาย จะดำเนินชีวิตไปอีกยาวนานขนาดไหนถ้าเรามีทรัพย์ ที่เกิดขึ้นมาจากการกระทำจากการเก็บสะสมของเราไว้ เราก็มีหลักประกันในชีวิตว่าเราจะดำเนินชีวิตไปอีกยาวนานหรือจะตกงานบ้างหรือจะเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาบ้างเราก็มีเงินมีทองจะใช้จ่ายเป็นค่าไอ้นั่นค่าไอ้นี่ไป มันก็มีความสบายอกสบายใจ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปหลังจาก หมด สงกรานต์นี้ไปแล้ว ก็ต่างท่านต่างคนให้หันกลับเข้ามาสู่หน้าที่การงานของตน ด้วยความสนใจด้วยความใส่ใจด้วยความตั้งอกตั้งใจด้วยความขยันหมั่นเพียร รู้จักเก็บหอมออมริบแล้วก็ใช้จ่ายพอเหมาะพอควรต่อสภาพฐานะของเราเอง จากนั้นการดูแลสุขภาพร่างกายของเราก็เป็นหน้าที่ของเรา เราจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้ดีเพราะเครื่องไม้เครื่องมืออันประเสริฐที่สุดก็คือร่างกายของเรานี่แหละ ถ้าเครื่องไม้เครื่องมือคือร่างกายของเราทรุดโทรมไปแล้ว การจะทำอะไรการจะไปไหนทำอะไรต่ออะไรมันก็ไม่สะดวกไม่ถนัด เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพของเราก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องดูแล รักษาให้มันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์พระพุทธเจ้าพระองค์ยังทรงกล่าวไว้ว่าความไม่มีโรคเป็นลาภเป็นประเสริฐ นี่ก็เป็นหน้าที่ของเรา จากนั้นชีวิตของเราจะมีความสุขได้อย่างแท้จริง ก็เพราะจิตใจของเรามีธรรมเป็นเครื่องรักษา มีบุญเป็นเครื่องอยู่ ถ้ามีบุญรักษา มีธรรมเป็นเครื่องอยู่แล้ว อยู่ที่ไหนมันก็มีความสุขมันสุขอยู่ข้างในมันสุขอยู่ในจิตในใจของเราจิตใจมีแต่ความแช่มชื่นเบิกบานผ่องใส ตอนนี้จิตใจจะมีธรรมเป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัยเป็น หลักเป็นฐานขึ้นมาได้ก็เพราะ พวกเราสนใจใส่ใจในการน้อมนำเอาธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้นั่นแหละมาประพฤติปฏิบัติ เพราะธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้นั้นเป็นธรรมของพระพุทธเจ้ายังไม่เป็นธรรมของเรา จะเป็นธรรมของเราก็เมื่อเราน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ หรือแม้แต่ธรรมะในตำรับตำรามันก็อยู่ในตำรับตำรา มันยังไม่เป็นสมบัติของเรา จะเป็นสมบัติของเราได้อย่างแท้จริงเพราะเราน้อมนำเอามาประพฤติปฏิบัติ จนกระทั่งเข้าสู่จิตสู่ใจของเรา นับตั้งแต่ความสงบธรรม ถ้าจิตใจได้รับการอบรมมีความสงบแล้ว อยู่ที่ไหนก็มีความสุข แม้ในท่ามกลางจะมีแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวายแต่จิตใจนั้นก็ไม่หาความยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่ได้เลยมีแต่ความเบิกบานผ่องใสเท่านั้น ตอนนี้จิตมันจะมีความสงบได้ก็ต้องเกิดขึ้นมาจากการภาวนา เพราะนั้นอยู่ที่ไหนไปที่ใดก็ตามไม่ว่าอยู่ในบ้านอยู่ในวัด อย่าทิ้งหลักภาวนา ให้จิตใจ มี ภาวนาเป็นหลักยึดไว้ เราจะยกเอาคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธมาเป็นหลักยึดของจิตเราอยู่ที่ไหนเราก็เอาพุทโธเป็นบริกรรมด้วย นึกแต่ในใจพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ ระมัดระวังรักษาจิตให้อยู่กับคำว่าพุทโธพุทโธให้สัมผัสรับรู้ในคำว่าพุทโธพุทโธไว้เท่านั้นเนี่ย แล้วเราไม่ต้องไปคาดหมายไม่ต้องไปด้นเดาว่ามันจะเป็นอะไรมันจะได้อะไร ถ้ามันเป็นมันได้มันสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติรู้เองเห็นเองมันสงบเมื่อไหร่ก็รู้เองเห็นเอง ไม่ต้องไปคาดหมายว่ามันจะสงบเมื่อนั้นมันจะสงบหรือยังหรือมันไม่สงบหรืออย่างนู้นอย่างนี้ ไม่ต้องไปคาดหมายหน้าที่ของเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือบริกรรมพุทโธพุทโธไว้เท่านั้น อยู่ในรถอยู่ในลาอยู่ในเครื่องบินอยู่ในเรือที่ไหนก็ บริกรรมเข้าไปเถอะ บริกรรมพุทโธพุทโธมีแต่กำไรไม่มีขาดทุนเลย ไม่ต้องไปซื้อขายที่ไหนด้วยไม่ต้องไปแบกหามด้วย จับเอาแต่พุทโธพุทโธพุทโธอยู่ภายในจิตในใจของเรานั่นแหละแล้วสักวันหนึ่งไม่เนิ่นช้าหรอก เราจะเห็นความวิเศษของจิตอันนี้ความอัศจรรย์ของจิตอันนี้ เมื่อจิตที่แนบสนิทอยู่กับพุทโธพุทโธคุ้นเคยอยู่กับพุทโธพุทโธมันไม่เพ่นพ่านหลอดแหละโลเลออกนอกลู่นอกทางจากพุทโธ มันอยู่กับพุทโธพุทโธได้อย่างแนบสนิทที่สุดแล้วจิตละเอียดเข้าไปมันก็รวมตัวเข้าสู่ความสงบได้เองนะ โดยที่เราไม่ต้องไปบังคับด้วยเราไม่ต้องไปขอร้องเราไม่ต้องไปอ้อนวอน ให้ใครมาดลบันดาลให้ใครมาเสกมาเป่าหรอก เพียงแค่ มีคำบริกรรมแนบสนิทอยู่กับจิตนี้ให้มากที่สุด ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไปที่ใดก็ตามไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเว้นแต่หลับเท่านั้นแหละบริกรรมได้หมด พุทโธพุทโธไว้ พอถึงที่สุดจิตมันเอียดเข้าไปถึงที่สุดแล้วจิตมันรวมตัวเข้าสู่ความสงบ ภาษิตที่พระพุทธเจ้าได้ทรงกล่าวไว้ว่านัตถิสันติปารังสุขขัง ความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีนั่น จะสว่างจ้าขึ้นมา อย่าง ปฏิเสธไม่ได้อีกต่อไปเลย เพราะชีวิตของเราตั้งแต่เราเกิดมาเรามาถึงทุกวันนี้ เราสัมผัสกับความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสรวมความก็คือ สุขจากกามคุณทั้งหลาย ที่เป็นที่น่ายินดีน่าพอใจที่มนุษย์ปุถุชนเราดิ้นรนทะเยอทะยานขวนขวายแสวงหามาบางคนยอมสละเป็นสละตายเพื่อให้ได้ ความสุขนั้นมา แต่ทุกคนก็ได้สัมผัสสัมพันธ์มาแล้วจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มากน้อย ก็ได้สัมผัสมาด้วยกันทั้งนั้นแหละไม่เป็นที่สงสัยหรอก แต่จะเอามาเปรียบเทียบกับความสงบที่ปรากฏขึ้นมาอยู่ภายในจิตในใจของเราไม่ได้เลย นี่มันเห็นชัดเจนเรียกว่าสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติรู้เองเห็นเองโดยไม่ต้องมีใครมาบอก แม้จับต้องไม่ได้มองไม่เห็นความสงบก็ตามก็เหมือนกับเรากินข้าวอิ่มนี่แหละ พอกินข้าวอิ่มเท่านั้นแหละความอิ่มจับต้องไม่ได้มองไม่เห็น แต่เราก็ไม่ปฏิเสธหรือไม่สงสัยในความอิ่มของเราเลย ความหิวก็หายความอ่อนล้าอ่อนเพลียหายหมดเลย เหลือแต่ความอิ่ม สดชื่นอยู่ในความรู้สึกของเรา ความสงบก็เช่นกันเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เลย จากนั้นเราไปที่ไหนมาที่ไหนมันก็พอมีความสุขตลอด ท่านจึงกล่าวว่าจิตตังดันตังสุขาวะหั่งจิตที่อบรมดีแล้วย่อมนำสุขมาสู่ตน เพราะนั้นนี่แหละถึงคราวที่ควรต่อการอบรมจิตอบรมใจของเรา เราก็พยายามภาคเพียรเพราะในขณะนี้แหละ มันเหมาะสมที่สุดเพราะว่าการอบรมจิตอบรมใจเราก็ต้องการใช้เครื่องมือ ที่สมบูรณ์ก็คือร่างกายของเราขณะนี้ร่างกายของเราสมบูรณ์ที่สุด ก็คือเครื่องมือยังสมบูรณ์ที่สุด ถ้าเราไม่เอาขณะนี้มาสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นภายในจิตในใจแล้วถ้าเครื่องมือมันเสื่อมไปเสื่อมไปเราจะมาใช้มันได้อย่างไรล่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างกาลเวลามันผ่านไปผ่านไป หมดไปหมดไปไอ้ที่หมดไปจะถูกหรือผิด เรามันก็หมดไปแล้วเราไม่ต้องไปคำนึงแต่เราจะเอาปัจจุบันนี้แหละ ให้ดีที่สุดสุดกำลังความสามารถของเรา ตั้งแต่ข้อที่หนึ่ง เราจะพยายามภาคเพียร สนใจใส่ใจในการทำหน้าที่การงานของตนเองสร้างความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของเราแล้วก็รู้จักเก็บหอมออมริบให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคง ใช้จ่ายพอเหมาะพอควรต่อสภาพฐานะของเราเอง นี่แหละเราจะสร้างทรัพย์ขึ้นมาเป็นที่พึ่ง เป็นหลักประกันในชีวิตของเรา ส่วนที่สองเราจะดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้ดี ให้เป็นร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เบาบางหรือปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ จากนั้นเราจะดูแลรักษาจิตใจของเราให้ดีด้วยความมีธรรมเป็นเครื่องอบรม เมื่อเราพยายามรักษาอยู่สามประการอย่างนี้แล้ว ชีวิตของเราจะสมบูรณ์ที่สุด ความสมบูรณ์แห่งชีวิตของเราในหลักสามประการนี้แหละที่จะนำความสุขความเจริญมาสู่พวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ รับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พรพาก็ตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปันนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโร วินัสตุมาเตมภวัตวันตารายโย สุขี ขายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทาปัจจายโน จายตาร ธรรมา ทานติอายุวานโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสาน โดยคารโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตวาสาจะอายุจาชีวเสถีภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภาพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติ ภวันตุเต จัดอาหารทานกันก่อนเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ จัดอาหารทานกันซะก่อนทานอาหารซะก่อน ดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไป ทานอาหารซะก่อนนะ